ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะแม่ดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ดีค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเต้นหยอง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 ลูกเธอไปไหนหมดอ่ะน่ะฮะฮะลูกเธอไปไหนหมดหน้าแหน่อันไหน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 โอ้ละโอไปไหนละโอละโอละแหวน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  ฮะ ทำไมมืดจังวะ เอ้า ศึกแย่งหมอนอีกแล้วเกิดขึ้นทุกวัน มันจะสะบัดกันใส่เสานั่นน่ะ อุ้ยทำไมมันมืดเถอะวะโอ้ยกลับช้าวันเดียวก็จะจะบ่นหลายอ้วนเอ้ย ต่างกับขั้นเลยแบบนี้คือไปใส่มาแล้วคือบ่มาจักเถื่อห่วย ไปใช้มาป้าป้ากับแม่ไปใช้มาฮะฮะ ฮะฮะ โอ้ยไปซื้อของมาให้ โอ้ยเนาะ เอาเอาเอารถเอาเอาตามสบายรถเอามันขาดกระเสียไปโยนลงแม่น้ำมูลพุทธบัดนี้บ่ต้องโน้นเลย โอ้ก็เป็นคนได้แล้วโอ้พี่ว่านเหรอทำไมมาแย่งโอ้อย่างนี้เหรอ เอาไปโยนแม่น้ำมูลเลยบัดนี้เศร้าหามแล้ว หืม หืม เอาดินั่นบอกว่ามันเก่งกว่า <laughs> ไอ้อ้วนมันจะเก่งกว่าไปไหนมันเก่งกว่าป๊าป๊าเหรอมันจะเก่งกว่าป๊าป๊าเหรอมันจะเก่งกว่าป๊าป๊าเหรอ โอ้โห มันวิ่งเร็วเห็นขาสั้นๆอย่างนี้นะอย่าดูถูกมันนะทุกคน โอ้โห ลอยหลังกันไอ้ตัวนี้ลอยหลังปั๊บแปบ นั่นไดเอ้าใครมาลอยหลังป๊าป๊าอีกเอาไปเก็บไว้ลูกเอาไปเก็บไว้ แม่เอาไปเก็บไว้นะ ไปเอาเข้ากรงไว้นะลูกนะ แม่นะมานำหมอนแว่นขึ้นนะมาโอ้มันเฮ็ดชุกกระโปกไปเบิดเลยละยายแม่นเอามาคืนนะยาย แม่นเอาเสียเขากรงไว้เลยละยาย โอ้ย ดูดิมันเอาหมอนกลับมาคืนเก่งมากเลยลูกเอาเข้ากรงไว้ยังล่ะ ถ้าไม่เข้าไว้ในกรงมันมาเอาอีกนะ เอาไปกินผลไม้กับยายเอาเข้าไว้ในกรงก็ยังบ่มั่นใจไว้ว่าขอซีดในจักบาทหนึ่งนะ แม่นะซีดนะมันประชาใจอะแบบนี้ นั่นไปกินผลไม้กับยายนู่น โอ้โหได้ยินว่าผลไม้แล้วรีบวิ่งมาเลยนะคุณนาย มามากับยายนี่มาลูกมาคนละอันมา มายายให้มันหน่อย โอ้ยมันมาท่านไหนพาอยู่อ้วน โอ้ก็ขอละป้าโหล โอ้ก็ขอละยาย เดี๋ยวให้ลูก โอ้ยปอกให้หน่อยยาย <laughs> ไปไหนลูกอ้วนมาเอาเร็ว อ้วนกินอยู่คนเดียวมามาเอามาเอากับยายมา มาจะไปไหนก็ไปเดี๋ยวป้าไปหั่นให้ก่อน แคนตาลูปแคนตาลูปมา มาป้าหั่นให้ก่อนมานี่มา